ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนช่องนะครับ เปลี่ยนช่องเราก็สามารถกดเปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่เราเปลี่ยนช่อง
ไข่ดาวตรงไหนก็
นะครับ สังเกตนะครับ
รถก็ไม่มี
สังเกตช่องที่ความถี่ที่เปลี่ยนนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลย แล้วก็ดูหน้าจอดู S meter นะครับ ดูสถานหน้าจอ แล้วก็สามารถกดคุยได้ นะครับ นะครับ เปลี่ยน อพอได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถกดคุยได้เลยนะครับ ทดสอบ test หนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบ test หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่านะครับ ครับรับทราบเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับพอดีพอดีทดสอบทดสอบอ่าเสียงไมค์นิดนึงครับ ไม่รู้ว่ามันมันดังไปไหมหรือว่ามันขนาดนี้โอเคแล้วครับ
พอดีพอดีแล้วครับไม่ต้องไม่ต้องแต่งแล้วครับ
ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับ เป็นเป็นท่านใดครับผม ผมคอนไซกัปตันครับวันหนึ่งบางแสนครับ
โอ้ทางบางแหวนครับครับผมสมองโบกแหวน
รับทราบข้อความเลยครับ เอ๊ะ ท่านสมอบกวันหนึ่งแถวไหนครับผม
แหลมฉบังเนี่ยแหลมฉบังหลัง